เอะยังไง พิมพิมประภาและตั้วเศรษฐวุฒิซุ่มคบกันหรือเปล่า ต้องบอกว่ามีเรื่องให้ขาเผือกนะครับจับตาดูกันอีกแล้วหลังเพจดังอย่างเจ๊มอย108นะครับได้โพสต์ภาพจับผิดความสัมพันธ์ของนางเอกสาวอย่างสาวพิมพิมประภาและนักแสดงหนุ่มอย่างตั้วเศรษฐวุฒิหรือตั้วฮอร์โมนว่าแอบกิ๊กกักกันอยู่หรือเปล่าโดยได้แชร์ข้อมูลจากชาวเน็ตรายหนึ่งนะครับไปตั้งกระทู้ในพันทิปพร้อมบอกว่าเห็นใน MV รักกันได้เปล่าที่ลง cover แล้วน่ารักดีเลยตามดูเห็นรูปใน IG มีความลงคล้ายกันแล้วกดไลค์กันตลอดเลยแทบจะทุกรูปเห็นพิมพ์เม้นคุยกับพี่สาวตัว แล้วตาม IG พี่สาวตัวด้วย หรือจะแค่สนิทกันเพราะมีละครด้วยกันแต่นี่ว่าเหมือนกำลังคบกันอยู่เลยไม่ดราม่านะคะถามเฉยๆส่วนทั้งคู่นั้นครับจะกิ๊กกักกันจริงๆหรือสถานะเป็นแค่เพื่อนสนิทเอางานนี้ครับก็ต้องรอฟังครับรอฟังสาวพิมพ์และตัวชี้แจงอีกทีแล้วกันเนาะ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ